ดูคลิปตัวเองได้ไหม เป็นคำถามยอดฮิต และเป็นคำพูดยอดฮิต อย่าเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อ ห้ามดูคลิปตัวเองนะ อุ๋งอิ๋งมีเทคนิคมาบอกนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าดูคลิปตัวเองได้หรือไม่ การดูคลิปตัวเองนะคะ จะมองได้หลายลักษณะ หรือจะมองได้หลายแง่มุมนะคะ ลักษณะที่หนึ่ง หากเราดูคลิปเราเพื่อการตอบคอมเมนต์นะคะ หรือระหว่างการตอบคอมเมนต์ ไม่ได้ทำต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง แบบนั้นถือว่าไม่ได้เป็นการปั่นยอดวิว หรือว่าไม่ได้เป็นการทำผิดกฎนะคะ และการตอบคอมเมนต์เราสามารถเข้าไปตอบ การตอบนั้นหากมีเพื่อนมาคอมเมนต์เราหนึ่งชื่อ ให้เรากลับไปดูโปรไฟล์ของเพื่อน และไลค์แลกไลค์วิวแลกวิวซึ่งกันและกัน ตรงนี้ไม่ผิดกฎแน่นอนค่ะ หากคุณอยากจะรู้ว่าคลิปเรามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหม มีคำพูดที่ส่อเสียดไหม มีเนื้อหาที่รุนแรงไหม เราสามารถนำเครื่องของคนอื่น หรือเครื่องของตัวเองเข้ามาดูได้ เพื่อเป็นการเช็คดูความละเอียดของคลิปตัวเอง และเช็คดูคำอธิบายของคลิปตัวเองได้นะคะ แต่ให้หลีกเลี่ยงการปั่นยอดวิว คือว่านั่งเบิ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง user เดียว สื่อเดียว เบิ่งเป็นชั่วโมง เบิ่งเป็นวันต่อเนื่องกันแบบนี้ ถือว่าเป็นการปั่นยอดวิว หรือว่าผิดกฎเขานั่นเองนะคะอ่าสิ่งที่อุ๋งจะแนะนำนะคะ ในการเข้ามาดูว่าคลิปตัวเองมีโฆษณาแปะหรือไม่ ให้แนะนำเป็น user ของคนอื่น เอามาดูว่ามีความผิดปกติไหม หรือใช้ Facebook อีก Facebook หนึ่งที่เราไม่ได้เปิดการสร้างรายได้นำมาเช็คว่าภาพเสียงคมชัดหรือไม่ เนื้อหาผิดกฎนโยบาย partner หรือไม่ ให้ทำแบบนี้นะคะ การดูนั้นไม่ได้ผิด ถ้าเราดูในเชิงของการตอบคอมเมนต์ ดูในเชิงของการไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ่แม่นว่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก อย่างนั้นระบบเขาจะคิดว่าเราปั่นยอดวิวและผิดกฎของเขานะคะ สวัสดีค่ะ